เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ตรวจสอบข่าว คุณปลื้มเฮขอพักโทษกำนันเป๊าะอายุครบ แปดสิบ ปีคุมประพฤติที่บ้านสทเหี่ยวภาสกรพ้นโทษด้วย
จริง
ต้องสอบทานข่าวนี้กัน
ต้องตรวจสอบจริงไม่จริงอย่างไร แล้วก็อยู่ในเกณฑ์เงื่อนไขที่จะได้หรือไม่
ผมเข้าใจว่าการ การพิจารณาพักโทษเนี่ยมันจะมีคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง
ค่ะ
ทำการพิจารณาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ รู้สึกปลัดกระทรวง
เรียกว่า เรียกว่า
อืม คณะกรรมการพิจารณาพักการลงโทษ
เรียกว่า มีปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธาน
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่เรากำลังต่อสายไปที่เอาละครับ
ไปกันที่คุณกอบเกียรติกสิวิวัฒน์นะคะ
ไปกันที่
อธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านอธิบดีคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมก็จะว่าได้ตรวจสอบข่าวคุณปลื้มเฮขอพักโทษกำนันเป๊าะอายุครบ แปดสิบ ปีคุมประพฤติที่บ้านแล้วนะครับจริงไม่จริงอย่างไรครับคุณกอบเกียรติครับ
ครับ
ค่ะ
เอ่อ ขอขออีกครั้งครับพอดีไม่ได้ยิน
ข่าวที่จะมีการพักโทษกำนันเป๊าะค่ะ
ยินไม่ถนัด ครับ
ตกลงมันจริงไม่จริงอย่างไรครับ
จริงไม่จริงอย่างไรคะ
อ๋อ ยังไม่มีเรื่องเข้ามาครับ
ยังไม่มีเรื่องเข้ามา
ครับคือปกติ กรรมการเนี่ยจะพักโทษ กรรมการพักโทษเนี่ยจะประชุมเดือนละครั้ง
ค่ะ
ครับ
<coughs> แล้วก็ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคือประชุมเมื่อวัน จันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มี
ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ยี่สิบเจ็ด อืม
อ่ายังยังไม่มียังไม่มีเรื่องนี้นะครับ
ไม่มีเสนอเข้ามา และตามขั้นตอนกระบวนการมันจะต้องตั้งเรื่องมาจากไหนอย่างไรคะ
ก็เรือนจำครับ คือพักโทษเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปลูกพื้นนิดเลยคือพักโทษเนี่ยมันมีอยู่สองแบบ คือพักโทษปกติทั่วไป
ค่ะ
พักโทษปกติทั่วไปเนี่ยก็ต้องจำมาแล้วสองในสาม
สองในสามค่ะ
นะครับ มาแล้วก็มีความประพฤติดีมี อุตสาหะนะครับแล้วก็ทาง คุมประพฤติก็ออกไป สืบเสาะดูสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะฮะ เขาสมควรที่จะได้รับการพักโทษ
ค่ะ
คือ พูดกันง่ายๆก็เหมือนคนป่วยนะครับ
อืม
คนป่วยเนี่ยถ้าหายแล้วเนี่ยก็ออกไปพักฟื้นที่บ้าน
ครับ
พักโทษเนี่ยก็คล้ายๆกันก็คือว่าถ้ากลับตัวเป็นคนดีแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
ระยะเวลาที่เหลืออีกหนึ่งในสามเนี่ยก็สามารถที่จะไป
ครับ
ออกไปข้างนอกแต่ว่าออกไปข้างนอกเนี่ยก็อยู่ภายใต้การคุมประพฤติ
ครับ ครับ
อืม
อยู่
แต่เนี่ย
ยังควบคุมดูแลอยู่
ภายใต้การคุมประพฤตินะฮะ
อืม
ครับ
เอ่อเรียนถามนิดนึงนะฮะเงื่อนไขที่นำไปสู่การขอพักโทษได้นั้นนะครับหนึ่งต้องรับโทษมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองในสามของโทษที่ถูกพิพากษา
อันนี้ กรณีทั่วไป
กรณีทั่วไป
อ่ะ แล้วกรณีอื่น
เงื่อนไขที่เงื่อนไขที่สองคือต้องประพฤติดี
ครับเงื่อนไขที่สองประพฤติดี
เงื่อนไขที่สามต้องมีความอุตสาหะ
ฮะก็ประพฤติดีมีความอุตสาหะครับ พูดง่ายๆก็คืออยู่ในเรือนจำเนี่ย เป็นคนดีนะครับ
อืม
โอเคและมีเงื่อนไขสุดท้ายที่เมื่อสักครู่คุณกอบเกียรติพูดถึงนะครับ
ครับ
สืบเสาะสิ่งแวดล้อมแล้วพบว่าเห็นควรให้คุมประพฤติแทนการ
ใช่ใช่ใช่
กักขัง คำว่าสืบเสาะสิ่งแวดล้อมนี่ขยายความสักนิดสิครับว่ามันหมายความว่าไงฮะ
ใช่ มีคนดูแลนะครับมีคนดูแลคือปล่อยไปแล้วไม่ใช่ปล่อยไปแล้ว เข้าไปอยู่ในวังวนเดิมพูดกันง่ายๆนะครับ
อื
อื
มี
ม
ม
ครอบครัวดูแลมีคนที่จะหางานให้ทำมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เป็นหลักแหล่งอะนะครับ
และและถ้าเข้าองค์ประกอบเหล่านี้นั้นคนที่ตั้งเรื่องก็คือ
คือ
เรือนจำ
เรือนจำเรือนจำก็จะเสนอเข้ามา
เรือนจำตั้งเรื่องตั้งเรื่องเข้ามาที่กรมก่อนกรมส่งเข้าคณะกรรมการพิจารณาพักโทษ
เข้ามาที่กรม ใช่ครับ
ดังนั้นการกลั่นกรองมีมีสักสามระดับชั้นน่ะคุกก็กลั่นกรองมาเที่ยวหนึ่ง
นี่
อันดับแรก
กรมก็กลั่นกรองอีกเที่ยวหนึ่งคณะกรรมการพักโทษก็กลั่นกรองอีกเที่ยวหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่
อืม
ครับ
เมื่อสักครู่คุณกอบเกียรติบอกว่านี่คือกรณีทั่วไปอ่ะคราวนี้
ครับ
กรณีอื่นๆ
ถ้าเป็น
มีกรณีไหมคะ กรณีอื่นๆ
มีฮะอันนี้ กรณีด้วยมีเหตุพิเศษ
มีเหตุพิเศษ
อ่ามีเหตุพิเศษเนี่ยก็คือ
คือ
จำคุกมาแล้วหนึ่งในสามนะครับ
หนึ่งในสาม
อ๋อต้องจำคุกหนึ่งในสาม
มาแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นพวกคนแก่คนพิการคนช่วยเหลือตัวเองได้น้อยอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อืม
อ่าอย่างคนแก่ อา อายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปช่วยเหลือ ตัวเองได้น้อยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เหลือโทษไม่เกินสิบปีอันนี้ก็
อืม
มีสิทธิ์คำว่าช่วยเหลือตัวเองได้น้อยเนี่ยมันจะมีแบบ
อืม
ของ
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเขาจะดูตั้งแต่
อืม
นั่นเลยตั้งแต่กินข้าวนะฮะตัก
ครับ
อืม
อาหารเข้าปากได้ไหมเออ
ครับ
อ่าช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเอง
เดิน ไปล้างหน้าแปรงฟันได้ไหมลุกจากที่นอนเดินไปเก้าอี้ทำยังไงใช้ห้องน้ำยังไงอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาก็จะมีคะแนนให้ก็คือถ้าได้สิบเอ็ดคะแนนลงมาเนี่ยก็
โอ้ครับครับ
อ่าก็ถือว่าเป็นคนที่ติดบ้านติดเตียงนะตาม
ครับ
อ
ภาษาเขานะอันนี้ก็
ืม เหมือนป่วยไปไหนไม่ได้เท่าไหร่ อืม
นะอันนี้ถือว่าเป็น ในเรื่องของมนุษยธรรม
ครับ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งคืออีกพวกหนึ่งคือพวกพิการเช่นแขนแขนขาขาดทั้งสองข้างตาบอดสองข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ค่ะ
นะอันนี้เกิดเป็นพวกพิการ
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือคนที่ป่วยหนักนะครับ เช่นแล้วก็ พูดง่ายๆก็ จะตายแน่ๆนั่นแหละ
อืม
ครับ
นะฮะ เช่นคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายไตวายระยะสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่พวกเนี้ยก็ต้องติดมาแล้วหนึ่งในสาม
ครับ
อืม ต้องรับโทษมาแล้วหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นนักโทษชั้นดีขึ้นไป
ในสาม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับกรณีของกำนันเป๊าะนี่ฟังดูมันน่าจะเข้าเงื่อนไขเหตุพิเศษได้เหมือนกันนะฮะ
น่าจะเหตุพิเศษครับเพราะว่ากำนันเป๊าะนี่ยังไม่ถึงสองในสาม
อ๋อ
ถ้าจะเข้านะ
แต่หนึ่งในสามนี่ก็น่าจะได้แล้วใช่ไหมครับ
อ่าหนึ่งในสามคาดว่าได้แล้วนะ
คาดว่าได้แล้วดังนั้นก็ต้องดูเรื่องคนแก่เรื่องคนพิการเรื่องคนป่วยประมาณนั้นว่าจะเข้าข้อไหนได้บ้างถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ใช่
และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าต้องเหลือโทษไม่เกินสิบปีด้วยถูกไหมฮะ
อ๋ออ่าอ่าอ่าในกรณีที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยเหลือโทษไม่เกินสิบปีแต่ว่าถ้าป่วยหนักเนี่ยก็ไม่ต้อง
อืม ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องเหลือสิบปีแต่ถ้ารับโทษมาหนึ่งในสามแล้ว
ครับ
อืม
อืมประมาณนี้ดังนั้นกำนันเป๊าะมีโอกาสจะเข้า เหตุพิเศษนี่แหละเท่าที่ดูนะฮะ
อ๋ออันนี้คุณดนัย นั่นนะผมยัง <laughs> ผมยังไม่เห็น
อืมมีมีตรวจสอบยังคะได้ดูเรื่องนี้ยังคะหลังจากปรากฏเป็นข่าวค่ะ
<laughs>
เออคือ ก็ดูกำหนดโทษดูอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าแกจะป่วยขนาดไหนอะไรขนาดไหนเนี่ยมันต้องมีหมอรับรองมาอะไรมาเนี่ยเราเรา
อืม
เรายังไม่สามารถจะไปลงลึกขนาดนั้นมันมันต้อง
อ๋อ
โอเค
เห็นว่าหมอเขารับรองมายังไงอะไรยังไงหรือว่าแบบประเมินเนี่ยมันออกมายังไงนะครับ
โอเค ครับ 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 ครับ
ค่ะ
นะ
ด้วยความเคารพจริงๆเรียนถามคุณกอบเกียรติสักนิดเนี่ยนะครับว่า ขณะนี้กำนันเป๊าะอยู่ในคุกหรืออยู่ในโรงพยาบาลชลบุรีครับขณะนี้
อยู่โรงพยาบาลครับอ่าตอนนี้
อยู่โรงพยาบาลเหรอฮะ
ครับป่วยมาก
ถือว่าป่วยหนักใช่ไหมคะหรือยังไง
ขณะนี้ป่วยมากยังอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
มีคนมาเยี่ยมทุกวันมีคนมาเยี่ยมทั้งวันเยี่ยมเยอะด้วย ได้ข่าวไหมฮะ
อืม คุณทนายได้ข่าวจากไหน
อืม
<laughs> เอางี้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 
อืม
การพิจารณาของคณะกรรมการพักโทษรอบเดือนกุมภาพันธ์ไม่มีเรื่องเข้านะครับแต่ว่ามีการตั้งแท่นจาก เรือนจำที่ชลบุรีจะเข้าในรอบเดือนมีนาเมษามีเรื่องมาจ่อรอไหมครับเนี่ย
ยังยัง ยัง ยังยังครับ
ยังเลยนะฮะเช็คแล้วไม่มีนะฮะ
ยัง ครับยังยัง
เอาละครับเอาละครับแหมในโซเชียลนี่ก็สนั่นหวั่นไหวเลยนะคุณกอบเกียรติโอ้โห
อืม
อ๋อมันมันก็
ยิ่งกว่าไฟไหม้ป่า
ธรรมดาคือสังคมโซเชียลเนี่ยก็พอมีคนหนึ่งพูด คนหนึ่งก็ตามจากหนึ่งเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยวัน
อืม
เช้าเนี่ยพอเที่ยงเนี่ยเป็นล้านอะไร
เป็นล้านเลยฮะ
อืม
ภายใน สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยแตะล้านได้เลยนะฮะบางเรื่องนี่นะฮะ
ครับครับครับ
และคนก็มักจะเชื่อข่าวครั้งแรกไปก่อนนะครับเชื่อไปแล้วล่ะไอ้ข่าวครั้งแรกที่เห็นที่เสพนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่ อืมเอาละครับเรื่องของกำนันเป๊าะนะฮะเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณคุณคุณกอบเกียรติฮะ
ครับ ครับ ครับครับ
ขอบคุณนะคะท่านอธิบดีค่ะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะอธิบดีกอบเกียรติกสิวิวัฒน์นะคะอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ก็อธิบายหลักเกณฑ์เงื่อนไขของการพักโทษและขั้นตอนกระบวนการ
การพักโทษมีสองกรณีกรณีทั่วไปกับกรณีมีเหตุพิเศษ
อืม
กรณีของกำนันเป๊าะน่าจะเข้ากรณีเหตุพิเศษ
อืม
เพราะน่าจะรับโทษมาแล้วหนึ่งในสาม
อืม
เพราะเป็นคนแก่อายุตั้งแปดสิบแล้ว
ค่ะ
เพราะเป็นคนป่วยป่วยถึงขนาดวันนี้ไม่ได้อยู่ในคุกหรอกวันนี้อยู่ในโรงพยาบาลนี่ไงเดินไปให้จับแถวแถวมอเตอร์เวย์
อืม มอเตอร์เวย์
เดินเมื่อหลายปีก่อนเดินไม่ให้จับแถวแถวมอเตอร์เวย์
อยู่ในรถอยู่ในรถไม่ได้เดิน อยู่ในรถ นั่งอยู่ในรถ ตำรวจไปจับ
<laughs> จับคารถที่มอเตอร์เวย์
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วฮะ
อืม
อ่ะผมเปลี่ยนจากเดินไปให้จับเป็นนั่งรถไปให้จับ ได้ไหมครับ
ค่ะ ตามนั้นค่ะ
ได้นะ เอาเอาเอา
อืม แต่เดี๋ยวเช็คข้อมูลก่อนนะ เพราะว่าคดีตัดสินกรณีนี้ถูกพิพากษาจำคุกรวมๆสองคดีประมาณ สามสิบ ปี
สามสิบปีอ่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ว่ากำนันเป๊าะเนี่ยมีการหนีคดีไป หกปี
อืม
แล้วก็เพิ่งมาจับตัวได้น่าจะเป็นประมาณมกราห้าหก
อืม ห้าหกเหรอ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าระยะเวลาในการจำคุกเนี่ยมันครบไม่ครบเกณฑ์อะไรอย่างไรใช่
มันครบหนึ่งในสามหรือยัง
เดี๋ยวต้องตรวจเช็คกันตรงนี้อีกที
เอ เหลือโทษไม่เกินสิบปีตรงนี้ไม่ใช่เงื่อนไม่ใช่เงื่อนตาย
ใช่ค่ะ
ในกรณีป่วยมากๆเนี่ย
แต่ต้องรับโทษหนึ่งในสาม
ไม่ต้องเหลือโทษไม่ต้องเหลือโทษไม่เกินสิบปีก็ได้
แต่ต้องรับโทษ
แต่ต้องรับโทษหนึ่งในสามบอก
ใช่ค่ะ มันมีกรณียกเว้นอะไรหรือไม่อย่างไร เพราะเท่าที่ดูข้อมูลเบื้องต้นณขณะนี้เนี่ย
เออ
เขาบอกกำนันเป๊าะเนี่ยหนีคดีไปประมาณหกปี แล้วก็มาเจอตัวตอนมกราห้าหก ถ้านับถึงตอนนี้ก็ยังไม่กี่ปีเอง
คือ คือ ผมก็ไม่เห็นกระตานะ
ค่ะ
เขาก็พูดกันจัง
ว่า
อยากเห็นกระตาสักครั้งหนึ่ง
ว่าอะไรคะ
โรงพยาบาลที่กำนันเป๊าะพักรักษาตัวเนี่ย ดูเหมือนจะล็อกทั้งทั้งฟลอร์หรือครึ่งฟลอร์ก็ไม่ทราบนะ เป็น เป็นโซนส่วนตัวเลย
อืม ก็ป่วยอะ
แล้วก็มีคนมีคนคุมโซนมีคนรปภโซนอยู่
อืม
และขณะเดียวกันเขาก็พูดกันอีกผมไม่เห็นกระตานะผมรอตรวจสอบอย่าเชื่อ อย่าเชื่อเด็ดขาดห้ามเชื่อเด็ดขาดนะเพราะยังไม่ได้ตรวจสอบผมแค่บอกว่าเขาพูดกันว่า
อืม อืม
มีคนไปเยี่ยมทุกวันและทั้งวัน
อืม
ครั้งละเยอะๆด้วย
ค่ะ
เฮฮามากปาร์ตี้มากจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
อันนั้นเขาลือแล้วล่ะ
นี่เขาลือเขาลือ
<laughs> เขาลือเขาลือไม่ได้เห็นกับตานี่
ไอ้ไอ้ไม่ถูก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 ใช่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 ก็ที่พูดเนี่ยผมบอกว่าเขาลือเขาพูดกันอย่างนี้
ไม่ได้เห็นกับตา อืม แหมเพราะบางทีมันก็พูดกันไปเยอะอะ เราก็ไม่รู้ไม่ได้เห็นจริงๆเออ
เราสองคนไม่ได้เห็นกระตา
ถ้าเห็นจริงๆจะมาบอกเลยอันนี้ก็ยืนยันไม่ได้นะ
เอาอย่างนี้ผมจะชวนคุณแมวสาวไปให้เห็นกระตาสักครั้งหนึ่งไหมกล้าไปกับผมไหม
อืม เดี๋ยวดูก่อนว่าว่างไหม
บอกว่ามาจากเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand Spring News
<laughs> อืม
ขอมาเยี่ยมไข้กำนันเป๊าะได้หรือไม่
ไม่ได้รู้จักไง เขาจะให้เยี่ยมเหรอ
กล้าไหม
<laughs> อืม ไม่มีปัญหา อ่ะ อ่ะ เรื่องนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ ในโซเชียลมันก็โอ้โหไปกันไกลเหลือเกิน อันนี้ก็คือจากปากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ว่าเป็นแบบนี้
ว่าไม่มี
ยังไม่มีณขณะนี้แล้วก็ยังไม่มีการเสนอรายชื่อเข้ามาในกระบวนการการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาพักโทษเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารอบล่าสุด
ขณะเดียวกันนั้นน่ะนะครับ กฎกติกามารยาทในการขอพักโทษเป็นอย่างไรคุณกอบเกียรติก็ได้กรุณาแจกแจงให้เราได้เห็นภาพรวม
ใช่ค่ะ ส่วนจะได้ไม่ได้ก็คงจะต้องไปเทียบเคียงนะคะ กับกรณีของกำนันเป๊าะหรือคุณสมชายนะคะ ว่าอยู่ในเกณฑ์จะได้ไม่ได้อย่างไรอีกทีหนึ่งด้วย
ครับ ผม
ค่ะ ช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันก่อนนะคะ